สวัสดีครับผมกันอีกรอบนะครับผมรอบนี้มาเอาใจสาวๆผู้หญิงสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่นะครับกับผ้า poly นะป้าย Haji นะครับผมน้ำหนัก 45 กิโลนะครับผม ตัวนี้เป็น oversize ผ้า poly ล้วนๆนะครับลายมากๆนะครับผมเคยไลฟ์ไว้ครั้งหนึ่งนะครับผมตอบรับมาดีมากนะครับผมทั้งยอดจองและรับลูกที่รีวิวนะครับ อ่ะเราผมมาตัดให้ดูกันเลยนะครับผมเห็นกันสดๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องลังเลนะครับผม ลูกรีวิวลูกนี้นะใครจองก่อนได้นะครับผมส่งให้ฟรีนะครับผมไม่อยู่จังหวัดไม่ว่าจังหวัดอะไรนะครับผมส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับผม ค่าส่ง200 300นะครับผมทางโกดังรับผิดชอบให้นะครับผมได้ทั้งลูกราคาถูกไปแล้วนะครับผมแถมยังได้ราคาส่งราค่าส่งฟรีอีกนะผมจะบอกให้ ดูนะโอ้โหแบบ poly นี่ผมยอมเลยนะสวยจริงนะ
โอ้สี
ดูนะครับผม
ดูนะ
ผมอยากจะบอกคำว่า poly นะครับผม poly ล้วนนะ poly ล้วนนะดู นี่ครับโอ้โหดูลายนะ ลายเฟี้ยวมากนะครับผมสีสดนะป้ายตัวนี้นะครับผม oversize นะครับผมโพลีเอสเตอร์นะครับผมน้ำหนัก 45 กิโลป้าย Haji นะครับผมย้ำนะ poly ล้วนๆนะครับผม แฟชั่นจ๋าครับแฟชั่นจ๋านะ poly ล้วนๆเนี่ยแฟชั่นจ๋านะ ผมหยิบตัวแรกไม่ดูนะโอ้โหดูสีแบบ สีสดมากนะครับราคาเท่าไหร่ครับเจ๊
2,690จ้า
นะตัวแรกก่อนนะ โอ้ยแล้วย้ำผมจะบอกให้นะกระสอบแบบนี้นะ 3,000 ขึ้นนะ 3,500 ขึ้นนะผมจะบอกให้นะ น้อยๆแทบจะไม่มีนะ 2,000 กว่านี่ครับโอ้โห 2,000 ปลายๆยังแทบจะไม่มีเลยนะผมจะบอกให้ 2,000 ปลายๆไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่หลัก 3,500 ขึ้นนะผมจะบอกให้ผ้า poly ล้วนมีที่ไหนนะเราจัดราคาพิเศษกันให้อีกแล้วนะแล้วมันแฟชั่นจ๋ามากนะคำว่า poly ล้วนเนี่ยแล้วแฟชั่นจ๋าๆดูดิ หยิบตัวสองตัวมาเลยนะสวยๆเลยนะ โอ้โห poly ล้วนนี่สวยมากนะแล้วผ้าสีสดมากนะครับผมแทบจะไม่ซีดไม่ fade เลยนะแล้วดูแฟชั่นจ๋าเลยนะครับผม 2,690ใช่ไหมครับเจ
ใช่จ้า
ดูโหแล้วงานปักแบบเนี้ย ดูงานปักนะงานปักนะ ผมจะบอกให้นะกระสอบนี้มันจี๊ดมากนะครับผมกระสอบเนี้ย ลูกค้าตอบรับดีมากนะครับผมจากงานไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับผมเราดูโหสีมันสดๆทั้งนั้นเลยนะ
โอ้สีสดๆแจ่มๆเลยนะคะลูกค้า
โอ้โหแบบ มันจะสวยไปไหนนะ โอ้แขวนเยอะมากเลยนะครับผมโอ้โหดู ผมไม่รู้ครับว่ายังไงนะใครไปชอบอะไรยังไงนะแต่ผมบอกให้เลยนะ 2,690 นะครับผมมาสินค้าแบบเนี้ยตกตัวประมาณ10 บาทถึงนิดๆนะแล้วงานแฟชั่นจ๋าแบบเนี้ยแฟชั่นจ๋าแบบเนี้ยครับผม 2,690 บาทนะดูโอ้โห งานขายได้ทั้งนั้นเลยนะงานขายได้ทั้งนั้นเลยนะจะดู ไปขายแยกหัวนะ80 บาทนะครับผม80 บาทแล้ว
โอ้อย่างสวยเลยตัวนั้น
30 ตัวเองนะ30 ตัวคุณได้ทุนนะแล้วผ้ามีตั้ง200 ตัวนะ200 กว่าตัวนะ แล้วผ้าชีฟองนะครับคำว่า poly เนี่ยน้ำหนักมันเบาด้วยนะจำนวนผ้ามันจะเยอะนะ จำนวนผ้ามันเยอะนะครับ โอ้โหสีสดมากเลยนะสีสดดูนะโอ้ลายสวยๆทั้งนั้นเลยงานลายเยอะมากนะครับผมงานลายเยอะมากนะ 2,690 นะรับลูกรีวิวนะเห็นกันอยู่แล้วนะว่าอยู่ยังไงนะเห็นกันอยู่แล้วนะ 2,690 นะ รับลูกรีวิวนะเราส่งให้ฟรีอีกต่างหากนะเราส่งให้ฟรีด้วยนะแล้วสีดำดูดิไม่ใช่ดำธรรมดานะ ถ้ามาเจอตัวจริงนะผมบอกให้นะลูกไม้ข้างๆนะโอ้โหลูกไม้ลงแขนเลยนะ โอ้โหแล้ว ยังไม่จบนะดู แล้วผ้าสวยๆทั้งนั้นนะครับผมดูงานแบรนด์นั้นยี่ห้อนะครับผมอย่างเยอะนะ ผมไปดูเสื้อคลุมนะเสื้อคลุมสวยๆเลยนะ เสื้อคลุมโอ้โหอย่างสวยนะผมจะบอกให้ กระสอบนี้นะผมจะบอกให้นะกระสอบป้าย Haji นะครับผมเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์น้ำหนัก 45 กิโลนะ oversize ตัวนี้นะครับผมยอดขายดีมากนะที่ร้านนะแล้วดูลายเสือนะโอ้โหลายเสือเป็นเชิ้ตนะเป็นเชิ้ตนะครับผมเป็นเชิ้ตนะเชิ้ตลายเสือดูแล้วสีสดนะ โอ้โหดูแล้วสีสดๆเลยนะครับ มันเยอะมากครับผมว่าจะแขวนให้นะมันเยอะมากนะ ดูเลยนะโอ้โหแล้วดูลายมาต่อเนื่องเลยนะดูลายต่อเนื่องเลยนะครับผมดูลายนะ แล้วสีสดตำหนิน้อยนะครับผมแทบจะตอนนี้ยังไม่มีนะเรื่องตำหนิผมแค่เตือนไว้ก่อนนะแต่ตอนนี้ตำหนิแทบจะไม่มีเลยนะครับผม 2,690 2,690 บาทนะครับผมย้ำกันอีกรอบนะ 2,690 บาทนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วจำนวน200กว่าชิ้นนะครับผมดูแล้วมาได้ผ้าแบบนี้ครับผม ผ้าสวยๆเลยนะดูงานแฟชั่นจ๋าเลยนะแฟชั่นจ๋าเลยนะ โอ้ ที่ไหนโพสต์ขายนะที่อื่นโพสต์ขาย 3,000 4,000 นะ 3,500 3,900 นะผมไม่ว่านะแต่ที่นี่นะครับผมจบที่ 2,690 บาทนะครับจบที่ 2,690 บาทนะไปเช็คราคาสินค้าได้นะผ้า poly นะ 2,690 บาทนะไปเช็คได้เลยนะ อย่างสวยนะผมบอกให้นะงาน poly นะครับผม งานยอดนิยมของงานแฟชั่นเลยนะครับผมอยู่ที่ poly เลยนะครับผมแล้วดูลายงูบ้างเสือบ้างมาหมดนะครับผม ดูนะลายสวยๆเก๋ๆเลยนะครับผมดูสวยๆเก๋ๆเลยนะ แล้วงานสวยจริงๆนะผมจะบอกให้นะผมไม่ได้โกหกนะครับผมป้าย Haji ตัวนี้นะสินค้าตอบรับดีมากแล้วดูลายนะผมอยากให้แพนกล้องมาดูทั้งหมดเลยนะแล้วลายมากจริงๆนะดูลายมากนะ ลายทั้งนั้นเลยนะดู แล้วดูงานแฟชั่นอย่างเนี้ยตกตัวนึงประมาณ10 บาทแบบเนี้ย10 บาทนะแล้ว10 บาทดู10 บาทได้ลายสวยๆแบบเนี้ยครับผม แล้วงานแฟชั่นนะไม่ใช่ว่าจะใหญ่มโหฬารใหญ่เบ้อเร่อนะครับผมแบบ ไซส์มัน ไซส์งานขายอะครับไซส์กำลังขายดีนะ นี่ดูโอ้โห ลายนะผมจะบอกให้นะเป็นผ้า poly ล้วนนะครับผม โพลีเตอร์นะครับพูดถึงโพลีเตอร์เนี่ยผ้ามันจะสีสดอยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาติของเขานะครับสีจะสดนะยิ่งงานอเมริกางาน US เนี่ยครับ งาน US เนี่ยสีจะสดมากนะผ้าจะใหม่มากนะแล้วดูโอ้โหดู ต้นทุนนะ10 บาทได้ผ้าแบบนี้ครับผม10 บาทนะ10 นิดๆนะครับ11 12 บาทนะแล้วต้นทุนแบบเนี้ย ไปขายนะไปแยกหัว3-40 ตัวก็ได้ทุนแล้วนะครับผมส่วนที่เหลือเอาไปทำกำไรต่อนะครับผมดูแล้วดูมาลูกไม้ทั้งตัวแบบเนี้ยลูกไม้ทั้งตัวแบบนี้ครับผม ลูกไม้ทั้งตัวแบบนี้ครับผมดูโอ้โหแล้วงานเป็นออกแฟชั่นนะไม่ใช่งานแก่งานอะไรมาเลยนะ ดูโอ้โหดู โอ้ดูแบบ
โอ้ตัวนั้น
สวยมากนะผมจะบอกให้ดูแขนนะดูแขนโอ้โหแขนอะไรไม่รู้แต่แขนโคตรสวย โคตรสวยมากเลยนะผมจะบอกให้ถ้าผมจะแขวนให้ดูนะดูแล้วงานแบบเนี้ยดูโอ้โหแล้วดูแขนโอ้ดู2,690 บาทนะครับผมรีบตัดสินใจนะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผมสำหรับการเข้ามาดูนะครับผม
หญิงจิ๊บสวยมากเลยจ้าหญิงจิ๊บ
พี่เอาเหอะกระสอบนี้พี่เอาเลยผมเชื่อผม
สมจิ๊บบอกเลยซอบนี้สวยน้องใส่ไม่เยอะๆกัน
โอ้แล้วพี่ดูโอ้ยดู แล้วโอ้โหนี่ ไปขาย1,500เอาเปล่า 1,500เอาเปล่า <laughs> พี่ขาย2 ตัวหลุดเลยนะ กำไรโอ้โหดูแล้ว ลายมันไม่จบนะตัวนี้มันเป็นผ้า poly ล้วนนะผ้า poly ล้วนนะผมจะบอกให้นะดูโอ้โหดูลูกไม้แขนอีกลองเอาตัวนี้ไปดูวันก่อนพี่เอาตัวอะไรไป เอาตัวนี้ไปดู นี่ก็ลูกไม้นะโอ้ลูกไม้ทั้งตัวอีกแล้วแล้วดูมาโอ้โห
ลูกไม้
แต่ตัวนี้ป้าสะดุ้งป้าสบายโอ้โหลายดอกอีก แล้ว 2,690 นะผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว 2,690 นะ ผ้า poly ล้วนนะเขาจัดกัน 3,000 ขึ้นนะจัด 3,000 ขึ้นนะ แล้วมาขาย 2,690 บาทลูกค้าอยากเลยครับผมไปสืบราคาก่อนนะราคาผ้าแบบนี้ครับผมผ้าตัวเนี้ย แล้วดูนะครับผมงาน 2,690 ไม่พอแล้วงานไม่ใช่ออกมาขี้เหร่นะไม่ใช่ว่ามันดีแต่ป้ายนะแล้วดูของข้างในนะดูของข้างในนะดู โอ้ เอางานกากเพชรไปครับผมงานกากเพชรไปแกะเพชรขายนะไปงานแกะเพชรขายนะ เม็ดกี่บาทผมไม่รู้เอาไปแกะดูนั่งแกะดูนะ แล้วดูยังไม่จบนะแล้วดูแบบลายสวยๆแบบเนี้ยโอ้ตายแล้ว 2,690 บาทนะแล้วโอ้ลาย งูเหลือมงูเขียวลายเสือมาหมดนะสิงสาราสัตว์มาหมดนะแล้วดูลูกไม้ทั้งตัวแบบนี้พี่ดูใครจะเอาบ้างเนี่ย
โอ้
โอ้ต้นทุนไม่10 บาทนิดๆนะ10นิดๆนะแล้วดูลายทุกตัวลายทุกตัวดู โอ้ นี่ผมเปิดกระสอบเนี่ยรีวิวกระสอบเนี่ย2 รอบเลยนะ แล้วมันสวยทั้ง2 รอบเลยนะ โอ้ดูแล้วมาแบบเนี้ย ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ แล้วดูมีพื้นมาบ้างเล็กน้อยนะแต่มีกากเพชรมาบ้างนะไปแกะเพชรขายอีก ดูไป เป็นงานแฟชั่นนะผมจะบอกให้นะแฟชั่นนะ แฟชั่น 90% เลยนะพี่ใครจะดูได้นะแล้วดูโหดูเป็นติดชุดเดทมาด้วยนะ โอ้โห เชิ้ตชุดเดทบาหลีมาเลย แล้วดูแดงแดงสุดนะผ้าสภาพดูโอ้โห แล้วดู เสือมาอีกแล้วนะเสือมาอีกนะเสือมาเยอะแยะไปหมดยังกระสวนสัตว์แล้วนะผมจะบอกให้นะ แล้วดูโอ้ดูอีกแล้ว
โอ้ตัวนั้น
โอ้นี่ด้านในนะด้านนอกนี่อยู่เราอยู่ด้านในนะด้านนอกลายสวยกว่านี้อีกดู โอ้ แล้วพี่เอาแบบเนี้ยไปขายแบบเนี้ย มี70-80 ตัวนะ แล้วมันจะขาดทุนได้ยังไงกำไรทั้งนั้นเลยนะ ผมจะบอก
โอ้มาริโอดูตัวนั้นสิลายอย่างสวยเลยมาริโอโอ
โอ้ตัวนี้มาแฟชั่นนะเป็นแฟชั่นนะดึง
้ ดูแฟชั่น
โอ้ยใคร กระสอบนี้ ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะ
ไม่ชอบตัวนั้น
ผมพูดจากสัตว์จริงเลยนะครับผมเอาไปตัวนี้ เหลื่อมไป เอาไปร้องกับ
นี่ตัวนี้ตัว
ตั๊ก ไปร้องกับพี่ตั๊กไหมครับผม โอ้ สวยครับผมดูเจ๊ก็อยากจะใส่ด้วยนะครับผมสวยจริงๆนะงานมันออกมาสวยมากนะไซส์โอ้ดู แล้วโอ้ลายทั้งนั้นเลยนะ ลายดงลายดอกลายโอ้ ลายงานขายเลยนะ แล้วดำโอ้โหมีแต่สีพื้นๆของนี่ Michael Kors นะครับโอ้โหงานแบรนด์แท้ด้วย Michael Kors นะ โอ้ เชื่อผมเหรอครับผม นี่ผมอยากให้เห็นนะ
โอ
แล้วดูลายแบบ
้ดูข้างล่างเนี่ย
เนี่ยผมอยากให้เห็นนะ
ดูมาริโอดูสิ
โอ้ตายแล้ว นี่อะไรเนี่ยโอ
โอ้้ตัวนี้
สวยนะเนี่ย สวยจริงๆนะเนี่ย ไม่อยากจะอธิบายนะมากนะของสวยๆแบบนี้นะ โอ้ดูแล้วกระสอบโอ้
นี่ดูดิ
แล้วดูเชิ้ตโอ้สวยอย่างสวยนะเอ้ย 2,690 บาทนะ โอ้แฟชั่นดูตัวนี้ ดูตัวนี้นะโอ้2,690 บาทนะครับผม แล้วดูแต่ละตัวนะ อย่างสวยอย่างสวยผมบอกแค่นั้นละครับผม รีบตัดสินใจได้เลยนะครับผมของมันมีไม่เยอะนะผมไปรื้อดูมาตะกี้นะครับมีไม่กี่กระสอบนะครับผมมีไม่กี่กระสอบนะและผมเปิดไม่ผิดหวังสักครั้งนะครับผมไม่ผิดหวังสักครั้งเลยนะแล้วลายมันดูโอ้โหดู ลายอย่างเยอะดูดิโอ้ ผมมันนี่มันจริงๆนะครับผมขายที่โกดังตัวเนี้ยลูกค้าจะมารีวิวซื้อลูกค้าพอซื้อแล้วจะมาซื้อกลับอีกรอบนะมาซื้อเป็นสินค้าซื้อซ้ำอะครับผมไม่ได้ซื้อครั้งเดียวแล้วก็ไปนะผมจะบอกให้นะสินค้าตัวเนี้ย ดูนะโอ้โหแล้วลายแบบ มันเป็นงานแฟชั่นนะไม่ใช่แก่นะไม่แก่เลยนะเป็นแฟชั่นเลยนะ แล้วโอ้โหสีดำออกตัวโอ้ยพื้นนะพื้นลงมาบ้างนะแต่โอ้โหแบบมันทรงแฟชั่นนะครับโอ้โหแล้วดูยังไม่จบนะ แล้วดูลายแบบเนี้ย แล้วลายแบบเนี้ยโอ้โหดู ผมบอกให้นะ60-70 ตัวเลยนะลายสวยๆนะครับผมลายสวยๆนะที่เป็นหัวผ้านะแล้วพี่เอาไปขายนะ80 บาทนะ เอา50เลยค่ะให้50เลยนะแล้วดูลายแบบเนี้ย50 บาทพี่ได้กำไรป่ะ50 บาทมี70-80 ตัวพี่เลยกำไรอยู่แล้วนะแล้วดูตัวนี้โอ้โหดูแขน ที่ถ้าไปจัดทรงแขวนในไม้แขวนนะขายง่ายมากเลยนะผมจะบอกให้ดูแล้วแขวนอย่างแฟชั่นนะแขวนอย่างแฟชั่นนะ แล้วลายมันเยอะจริงๆนะผมจะบอกให้นะดู โอ้โหสวยมากเลยนะ แล้วมาไม่จบนะลายดอกโอ้โหแล้วดู โอ้ตายแล้ว โอ้โหต้องจัดนะผมบอกให้ต้องจัดนะ นี่ดู ไม่รับก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมบอกให้นะ งานกากเพชรมาดูโหแล้วดูแต่ละตัวแฟชั่นทั้งนั้นนะ แต่ดูโห แฟชั่นจ๋าเลยนะแล้วแบบดูแบบ ลายทั้งนั้นเลยนะครับผมลายทั้งนั้นเลยนะงานขายนะครับผมไม่ใช่งานขายธรรมดาด้วยหัวแทบจะ เอาไปคัดเป็นหัวผ้านะ แทบจะครึ่งกระสอบนะผมจะบอกให้ดู ผมเก็บมาโอ้โหดู แล้วลายมาดูแล้วแขนดูแขนนะดูแขนนะดูแขนนะ
มันกัดอะไร
ดู สวยมากนะดู โอ้ตายแล้ว
สวยน้องจีเบอร์หลับไปตาซอบเนียนสวยพี่เป็นบอกให้ไม่ผิดหวังเลย
วีจิ๊บ
เออพี่
เหมาตายิงไงผมบอกไง
สวยสวยมากติดหยิบปัวพายจิ๊บแร่ที่ว่าไอ้นั่นน่ะกะเดียวที่เป็นไฟ
โอ้ไม่ไหวเราหมาเกินเอาตัวไหนอะ
จิ๊บว่าสวยแต่ว่าซอบนี้เนาะ
แล้วนี่ดู ผมบอกไงนะถึงกระสอบเลยนะ
เออ
แล้วนี่ดูเอาหยิบต่อเอาดู
แฟชั่น
เอามาต่อกันเลยนะครับผมต่อกันเลยนะโอ้โหดูลายสวยๆกันต่อเลยนะ
โกโก้
โอ้ดู
โกโก้
โอ้ตายเลย แต่มันเป็นผ้า poly ล้วนนะผ้า poly ล้วนนะ ไปเช็คราคานะไปเช็คราคาได้นะ poly ล้วนนะ ที่ไหนต่ำกว่า 3,000 นะ มีไหมนะ ถ้ามีนะ เอาของมาวัดกันนะเอาของมาวัดกันนะด้านในอยู่ยังไงนะผมบอกให้เอาของมาวัดได้เลยนะ เจอมาหลายที่แล้วนะ 3,500 นะผมบอกให้นะ 3,500 นะสวยๆแบบนี้นะ 3,500 นะ ผมเคยเห็นนะ มันเหมือนเสื้อ oversize ธรรมดานะแต่ตัวเนี้ยมันเป็น poly ล้วนนะ มันสวยนะ poly ล้วนนะราคามัน ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ เนี่ยเอา โอ้ตายแล้วดู แต่ผมต้องหาสีพื้นบ้างนะครับเดี๋ยวหาว่าไม่มีนะมัน แล้วพอมีก็แบบอย่างสวยอีกแฟชั่นอีกสีแบบงานขายอีกอ่ะ มีพื้นมาบ้างเล็กน้อยนะ อ๋อแล้วพี่ดูโอ้โหแต่ละตัวเนี่ย โอ้ตายแล้วดู สวยๆทั้งนั้นนะผมบอกให้แค่นั้นนะ ราคา 2,690 บาทนะใครไม่รับเสียใจนะครับผมกระสอบผมรีวิวครั้งที่แล้วนะครับผมแทบจะแย่งกันนะครับผมแทบจะแย่งกันนะ สงสัยเวลานี้ไปดูใน หนังแน่เลยหนังช่วงตอนเย็นกันแน่เลยครับผมลูกค้าผมไปดูหนังตอนเย็นกันหมดเลยครับ โอ้ตายแล้ว ไม่เคยผิดหวังนะครับผมกระสอบนี้ไม่เคยผิดหวังนะครับผมไม่เคยผิดหวังนะไม่เคยผิดหวังนะครับผม ไปดูโอ้ แล้วโอ้โหลายอย่างเยอะนะครับผมผ้า poly นะผ้า poly นะผมจะบอกให้นี่ก็เป็นลูกไม้อีกนะเป็นลูกไม้อีก นี่เป็นเสื้อคลุมนะ เสื้อคลุมนะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะสวยมากนะใครไม่เอาไม่เป็นไรนะผมบอกให้นะสินค้ามีน้อยนะมาย้อนดูคลิปทีหลังนะเสียใจนะผมบอกให้เสียใจนะ ย้อนดูคลิปนะกระสอบ
สวยจัง
ดูนะโอ้โหแล้วดูตายเลย สวยมากเลยนะ ไม่เคยผิดหวังจริงๆนะกับกระสอบป้าย Haji ผ้า poly oversize นะครับผมราคา 2,690 บาทนะผมบอกให้นะป้ายนี้นะตัดใจขายจริงๆนะราคานี้ตัดใจขายจริงๆนะ โอ้ 3,500ไม่ขายนะ 3,900ไม่ขายนะ จะมาขาย 2,690 นะ ย้ำอีกรอบนะ อันนี้มันเป็น oversize poly นะครับผมอย่าไปเปรียบเทียบกับ oversize ปกตินะครับ oversize ปกติเนี่ยเราขายแค่ 1,990 งานของเราก็สวยนะ แต่ตัวนี้มันเป็น poly ล้วน มันเป็น poly ล้วนนะครับ poly ล้วนแล้ว
น่ารัก น่ารักนะ
มันออกแบบเนี้ย โอ้ผ้า poly ล้วนนะผมบอกให้นะ แล้วอย่างสวยนะครับผมอย่างสวยนะดูแล้วงานแฟชั่นด้วยแล้วดู
โอ้
อย่างน่ารักครับผมอย่างน่ารักนะไซส์ไม่ได้ใหญ่แบบมโหฬารด้วยนะ ไซส์ไม่ได้ใหญ่เท่าของเจ้าของโกดังนะผมบอกให้นะไซส์นี้คือไซส์คนทั่วไปก็ใส่กันนะครับผมคนปัจจุชนก็ใส่กันทั่วไปนะโอ้โหดู
ช่วยกัน อะไรช่วย
โอ้ตายแล้ว
คือแค่นี้
โอ้ ดูแล้วโอ้โห
ไม่มีตำหนิเลยนะ
ใช่ครับตำหนิไม่มีเลยครับผมสีสด อยากให้มาเห็นตัวจริงนะมานั่งคุยกันนะมาช่วยผมไลฟ์นะผมบอกให้นะจะได้รู้ว่าของมันออกยังไงแล้วยืนยันในไลฟ์ด้วยนะว่าออกยังไงนะ สีสดไหมของสวยไหมนะโอ้โหดู
เวลาช่วย
แล้วลายมันเป็นแบบเนี้ย โอ้แล้ว โหผ้าแบบแทบจะแบบ 60% นะ 50% นะครับ ดูแล้วโอ้โหแล้วงานสวยๆทั้งนั้นสีสดๆทั้งนั้นแล้วดู โอ้ แล้วงานแฟชั่นนะนี่ผมให้ดูแทบทุกตัวเลยนะ ตัดสินใจนี่ง่ายมากครับผมสำหรับ 2,690 บาทนะครับผมตัดสินใจง่ายมากนะ ดูนะโอ้โหแล้วแขนอย่างสวยนะแขนแฟชั่นอีกนะ แล้วดู แล้วพี่ดูนะครับผม ลูกค้าทุกท่านนะดูเลยนะครับผมชีฟองแบบนี้นะครับ อ่ะผมจะให้ดูนะรวมๆเลยนะดูแล้วลายอย่างเยอะ ลายอย่างเยอะนะไม่ได้วนนะไม่ได้วนไปวนมานะครับผมไม่ได้วนไปวนมานะผมจะบอกให้นะหยิบมาเรื่อยๆเลยนะครับ หยิบมาเรื่อยๆนะเห็นปะ โอ้ ผ้าสะอาดมากเลยนะ หยิบมาเรื่อยๆเลยนะ ทำไมเอ้ยมันสวยตลอดเลยเนี่ยลูกค้าอาจจะสงสัยทำไมมัน มาแบบลายไม่หยุดนะไม่ได้วนนะไม่ได้วนนะ เนี่ยหยิบมาเรื่อยๆแบบนี้ครับหยิบมาทีละตัวทีละตัวนะ นี่ครับดูนะ โอ้ยตกตัวมันทุนแค่11 บาท12 บาทแบบเนี้ยต่อตัวนะแล้วมาได้ผ้าสวยๆแบบเนี้ย นี่ครับดู แล้วอย่างสวยนะงานแฟชั่นจ๋าเลยนะแฟชั่นจ๋าเลยนะแฟชั่นอย่างเยอะเลยนะ ไม่มีแก่นะผมบอกให้แก่แทบจะแบบน้อยมากเลยนะ โอ้โหสวยนี่ตัวนี้ก็สวยอะไรวะเนี่ย โอ้ยตัวนี้ไซส์เจ๊เลยครับผมไซส์เจ้าของโกดังนี้เลยนะโอ้ย
น่ารักจังนะ
เฮ้ย
ไอเมย์ได้น่ารักนะ
เดี๋ยวผมส่งไมลิซ่าใส่เลยครับผมเดี๋ยวผมส่งไมลิซ่าใส่ช่วงนี้กำลังฮอตอยู่ครับผม
น่ารักนะ
โอ้โหแต่ชีฟองมาไม่จบนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะ 2,690 บาทนะผ้ายัดจิผ้า poly ล้วนนะราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะ แล้วงานไม่ใช่ออกขี้เหร่นะ
อยากชอบหมอไอ้นี่กับเราชอบเพชร
ไม่ได้ดีแต่ป้ายนะครับผมอุ้ยป้ายโอ้โหผ้า poly ล้วน 2,690 จริงไหมเนี่ยทำไมออกแบบมันจะสวยไหมนี่แหละครับผมให้ดูเนี่ยผมให้ดูนะ ผมให้ดูเลยนะ แล้วต้นทุน10 บาท11 บาท12 บาทแบบนี้ครับผมแล้วผ้าอย่างสวยนะแฟชั่นจ๋าๆแฟชั่นจ๋าๆแบบเนี้ย โอ้ดู สวยมากนะผมจะบอกให้สวยมากนะ ดู ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ มันเยอะด้วยครับจำนวนมันเยอะด้วย ดูนะ ผมมากครับ แฟชั่นมาเลยนะผมจะบอกให้นะ นี่ครับผมดูนะ 2,690 บาทนะย้ำกันอีกรอบนะครับผมกระสอบนี้ป้าย Haji นะป้าย Haji นะครับผม Lady Oversize ผ้า poly นะไม่ใช่แบบแต่ของจริงเนี่ยไซส์มันไม่ได้ over นะครับผมไม่ได้ว่าแบบจะใหญ่อะไรขนาดนั้นเป็นไซส์ที่ใหญ่กำลังดีนะครับสำหรับคนไทยนะแล้วผ้า poly ล้วนด้วยย้ำผ้า poly ล้วนเนี่ย ผ้า poly ล้วนสีสดผ้าสะอาดออกแนวแฟชั่นนะราคาแค่ 2,690 บาท 2,690 บาทเท่านั้นนะครับผม 2,690 บาทรับลูกรีวิวส่งให้ฟรีมารับถึงร้านลด200ได้เงินคืนอีก200นะครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับไลน์นี้นะครับผมมากครับ